ค่ะพี่ว่าเราต้องประชุมงานเรื่องของการชวนสามเณรบวชแล้วล่ะเดี๋ยวขาวชวนพี่หมูพี่พัดนะ เราไปเจอกันที่ค่ายจองแชมป์เลย ทุกๆ ปีช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนวัดพระธรรมกายจะชวนเด็กๆ ผู้ชายมาบวชนะคะ ปีนี้ประชาสัมพันธ์งานบวชสามเณรภาคฤดูร้อนอาจจะดูเบาไปนิดนึงด้วยว่ามหาสังฆทาน
บุญ
40,000 วัดอาจจะมาแรงค่ะ ช่วงนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วนะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 23 มีนาคม คุยกันในรายละเอียดการทำงานว่าเราต้องทำอะไรบ้างกันเสร็จเรียบร้อยเขาก็พูดขึ้นมาว่าไม่เจอสามเณรฟีฟ่าเลยพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะสามเณรท่านก็เดินผ่านมาพอดีคุยว่าท่านกำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบบาลี 2 23 24 กุมภาพันธ์นี้วัดพระธรรมกายเปิดเป็นสนามสอบบาลีสนามหลวงนะคะ
ข่าว สัก ท่าน 20
ปีนี้เปิดเป็นปีแรกปท12
สอบ
ประโยค 3 บาลีศึกษา 12 และบาลีศึกษา 3 ค่ะทุกคน ห้องแก้วสารพัดนึก 1 และห้องแก้วสารพัดนึก 2 ปรับเป็นสนามสอบคอมวันอาทิตย์ที่
การ
23 พอดีค่ะวันอาทิตย์ที่ 23 ก็เลยไปใช้ปฏิบัติธรรมเป็นหน้ารัตนบัลลังก์แทนเก้าอี้สำหรับนั่งสอบหลายพันตัวนี่ซื้อใหม่หมดเลยนะคะ
เก้าอี้
ทุกคนเลยเพิ่งเห็นว่ามีการตั้งสำนักใหม่คือสำนักศาสนศึกษาที่มาทำคลิปให้ทุกคนดูห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่งยังจัดไม่เสร็จค่ะเดินไปดูฝั่งห้องแก้วสารพัดนึกสองกันบ้างหน้าจัดจุดถวายภัตตาหารเพลเอาไว้
ตอน เดิน ด้าน
น้องลงครัวกำลังมาเตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์กันในการประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวของวัดนะคะ
เห็น
แจ้งข่าวว่านิมนต์พระภิกษุทุกรูปรับภัตตาหารพระราชทานที่เสา L17 เตรียมงานเตรียมห้องสอบบาลีศึกษากำลังหลักนี่ดูจะเป็นสามเณรค่ะทุกคนท่านเดินมาเป็นกลุ่มๆกำลังจะเข้าไปในห้องแก้วสารพัดนึกสองเลยถามท่านว่าน้องเณรมารับบุญอะไรคะวันนี้รับบุญจัดเก้าอี้ดูจากการเตรียมสถานที่แล้วฝั่งห้องแก้วสารพัดนึกสองน่าจะเป็นหลักมากกว่าค่ะเก้าอี้โต๊ะนั่งสอบมีรายชื่อผู้เข้าสอบด้วยค่ะทุกคนติดเอาไว้เลยห้องสอบกันเป็นห้องสอบย่อยๆนี้วัดพระธรรมกายเปิดสนามสอบเป็นปีแรกด้วยว่ามีผู้เข้าสอบเยอะมากเลยนะคะ
เตรียม เห็น มารับ ดู ที่ แบ่ง ปี
ทุกคนพันกว่าคนวันสองวันนี้ที่วัดเงียบไปเลยค่ะ
วัน
ทุกคนนั่งอ่านหนังสือบาลีกันอยู่น้ำกลับบ้านไปเมื่อวันพุธที่แล้วนะคะเมื่อเช้าน้องก็ไลน์มาบอกว่าวันนี้เขาจะกลับมาที่วัดค่ะขึ้นรถตู้ออกจากหนองคายบ่ายโมงมาถึงวัดก็ตอนเช้าพอดีทำไมระยะเวลากลับมันนานกว่าตอนขาไปขาไปน้ำขึ้นรถ
น้ำ จะ ทำไม ตอน
สองทุ่มครึ่งเช้าก็ถึงบ้านขากลับขึ้นรถบ่ายโมงถึงเช้าเหมือนกันระยะเวลาเท่ากันแถมเป็นรถตู้ด้วยทำไมใช้เวลานานกว่ากันเยอะมากเลยเขาบอกพี่ชายแนะนำให้ขึ้นรถตู้ค่ะรถตู้จะมาส่งถึงที่วัดได้เลยรถตู้จะจอดรับผู้โดยสารเป็นระยะระยะเลยทำให้ใช้เวลานานปฏิบัติธรรมวันพุธวันนี้หลวงพี่ท่านถามว่าที่หลวงพี่มาเทศไว้ครั้งก่อนใครจำได้บ้างคนดีเป็นอย่างไรเอาหนึ่งคนเลยค่ะลืมไปเลยนึกไม่ออกเลยท่านค่อยๆทบทวนอ๋อนึกออกค่ะคนดีดูที่ความรับผิดชอบและวินิจฉัยที่ดีนี้ท่านมาต่อให้คิดว่าแล้วเราจำเป็นจะต้องเป็นคนดีไหมเป็นคนดีแล้วได้อะไรนิสัยของคนดีจะเป็นอย่างไรดีที่มีลักษณะเป็นผู้ให้มักจะถูกเอาเปรียบต้องแก้ไขอย่างไรวางตัวอย่างไรพระอาจารย์เทศและได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะทุกคนขอประชาสัมพันธ์งานบวชสามเณรภาคฤดูร้อนอีกทีนะคะโครงการหนอแก้วเปรียญธรรมจัดอบรมที่ค่ายจองแชมป์วัดพระธรรมกายระยะเวลาการอบรม
ระยะ น้อง แต่รถ ปฏิบัติ มี เรา พอ วัน คน ฟัง
22 มีนาคมจนถึง 22 เมษายน รับเด็กชายอายุระหว่าง 11-13 ปี ศึกษาอยู่ชั้นป .5 ถึงป .6 ค่ะ สุขภาพแข็งแรงท่องคำขานนาคได้พ่อคุณแม่ท่านใดสนใจอยากส่งลูกหลานมาบวชแจ้งข้อมูลไว้ได้นะคะทีมงานช่วยประสานงานต่อให้ค่ะรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
คุณ มี เปิด
23 มีนาคม